ดาวร้ายผู้เติบโตมาจากข้าวก้นบาตร มีชีวิตสุดแสนอาภัพ ไม่เคยเห็นหน้ากระทั่งแม่ผู้ให้กำเนิด ปี 2542 นนทรีนิมิบุตร ผู้กำกับหนุ่มไฟแรงได้สร้างหนังนางนาคขึ้นมา เป็นที่ฮือฮาแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง ซึ่งเป็นการกำกับการแสดงเรื่องที่สองของนนทรีต่อจากหนังเรื่อง 2499 อันธพาลครองเมือง ที่ประสบความสำเร็จไม่แพ้กัน ในหนังเรื่องนางนาคผู้ที่รับบทแสดงเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี แทบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนเดียวกันกับดาวร้ายชื่อดังในหนังไทย เมื่อราว 40-50 ปีก่อน หลายต่อหลายคนต่างลงความเห็นว่าในเรื่องนางนาคนักแสดงท่านนี้มีหน้าตาละม้ายคล้ายสมเด็จท่านนั้นมากทีเดียว วันนี้ 69 STORIES เราก็จัดตามคำขอของแฟนๆที่ได้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามา ว่าอยากรู้เรื่องราวของดาวร้ายท่านนี้ และนี่คือเรื่องราวบางแง่บางมุมของดาวร้ายผู้อาภัพ เด็กปั้นของบรมครูครูชาลีอินทรวิจิตรที่เรารู้จักกันดีในนามของดามโดมคมลักษณ์สำหรับเรื่องราวของดามดัสกรและลักษณ์อภิชาติ เราได้นำเสนอรับใช้ผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพไปก่อนหน้านี้แล้ว สามารถรับชมย้อนหลังและกดติดตามได้ที่นี่ที่เดียวครับ ดาวร้ายที่ขอนำเสนอวันนี้ก็คือ โดมสิงห์โมฬีดุเข้ม ปืนไวสไตล์โดม ประวัติความเป็นมาของดาวร้ายท่านนี้มีน้อยนิดเต็มที เราขอเรียบเรียงร้อยรวมเสนอท่านดังนี้ครับ ปี 2513 ครูชาลีอินทรวิจิตรเวลานั้นได้ผลิตละครป้อนให้กับสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 หมอชิด ครูชาลีท่านเป็นผู้มีความสามารถหลากหลาย เป็นอัจฉริยะในหลาย ๆ ด้าน ทั้งการประพันธ์เพลงสร้างภาพยนตร์กำกับภาพยนตร์ ท่านกำลังเตรียมทำละครบู๊ขึ้นสักเรื่องหนึ่งจากเรื่องที่เคยทำเป็นภาพยนตร์มาแล้ว นั่นก็คือเรื่องชาติเจ้าพระยา ซึ่งพอนำมาปัดฝุ่นสร้างเป็นละครเลยตั้งชื่อใหม่ว่า ปิงวังยมน่านสำหรับละครเรื่องนี้ครูชาลีตั้งใจจะปั้นจะสร้างดารานักแสดงมารับบทในเรื่องนี้ใหม่หมด เรียกว่าใหม่ทั้งชุดยกเว้นดามดัสกรคนเดียวที่เป็นเด็กสร้างของครูชาลีอยู่ก่อนแล้ว และดามก็เคยชิมลางการแสดงมาก่อนแล้ว ในละครเรื่องแรกในชีวิตก็คือ หญิงก็มีหัวใจ ส่วนอีก3คนที่ครูชาลีนำเข้ามาก็คือ 1. สมคิดเล่งอิ่ว มีอาชีพตำรวจประจำสถานีตำรวจนครบาลสามเสนครูชาลีเห็นว่าหน้าตาหล่อเหลาคมคายดี เลยเปลี่ยนชื่อจากสมคิดเล่งอิ่วให้ใหม่ว่า คมอัคเดช คนที่สองเป็นหนุ่มนักฝันผู้อยากเป็นดารามาตั้งแต่เด็ก บ้านอยู่แถววังใหม่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ครูชาลีเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เหมือนกันครับคนนี้ จากชื่อจริงว่าสมชายสะอาดศรีเปลี่ยนมาเป็นลักษณ์อภิชาติ ซึ่งต่อมาได้ฉายาว่าราชาหนังบูผู้โด่งดังนั่นเอง และคนที่สามคนนี้ประวัติค่อนข้างมีจดบันทึกไว้น้อยนิด รู้แต่ว่าเป็นชาวพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ตอนที่เขาทำงานอยู่ที่สำนักงานเทศบาล เมื่อเลิกงานก็ต้องเดินทางกลับบ้าน ผ่านโรงภาพยนตร์ที่ชื่อว่าเฉลิมกรุงทุกวัน ทั้งเช้าและเย็น สมัยนั้นโรงภาพยนตร์ดังๆใหญ่ๆ ก็มักจะเป็นจุดศูนย์รวมของดารานักแสดงคับคั่ง ดาวร้ายใหญ่น้อยก็จะแห่มาหางานกันที่นี่ พระเอกนางเอกพอมีหนังเปิดตัวเข้าฉายที ก็จะมาโชว์ตัวโปรโมทโฆษณาหนังที่ตัวเองเล่นด้วย เฉลิมกรุงจึงเป็นแหล่งพักพิงพบปะกันของดารานักแสดงผู้สร้างผู้กำกับและผู้ชม ชายหนุ่มผู้มีความสูงสง่าถึง 178 เซนติเมตรคนนี้เดินผ่านเฉลิมกรุงทุกวัน รูปร่างหน้าตาของเขาไปเตะตาแป้นปลื้มสะชัย ดาวร้ายในยุคนั้นเข้าอย่างจัง แป้นปลื้มสะชัยจึงได้ชักชวนหนุ่มเจ้าของร่างสูงโย่งสง่าคนนี้ ให้ไปแสดงหนังโทรทัศน์เรื่องห้องสีชมพู ในปี 2512 พอได้เข้ามาเป็นหนึ่งในเด็กปั้นเต็มตัวของครูชาลี เพื่อเล่นละครเรื่องปิงวังยมน่าน ครูชาลีท่านเลยให้เรียกเขาคนนี้ว่า โดมสิงหโมลี ทั้งดามโดมคมลักษ์คือเด็กปั้นของครูชาลี พอถึงปี 2514 ครูชาลีท่านจะสร้างภาพยนตร์ให้เด็กในสังกัดทั้ง 4 คนเล่น คือเรื่องสื่อกามเทพ วางตัวให้ลักษณ์อภิชาติเป็นพระเอก ให้คมอัคเดชที่แม้จะหน้าตาหล่อเหลาคมคาย แต่ครูชาลีมองว่าให้เป็นพระรองจะดีกว่า ส่วนดามกับโดมนั้น ครูชาลีฟันธงเลยว่า ถ้าเอาดีทางดาวร้ายจะมีชื่อเสียงโด่งดังในภายภาคหน้า พอครูชาลีฟอร์มทีมงานแล้วก็วางตำแหน่งเด็กปั้น ในจุดที่เป็นที่พอใจแล้ว ครูก็มาคิดอีกทีว่าจะให้เด็กใหม่ดามโดมคมลักษณ์อุ้มหนังทั้งเรื่องต้องเป็นเรื่องหนักหนาและก็ไม่เป็นผลดีแน่ๆ ครูชาลีมองอีกมุม จึงพบว่าเอาอย่างนี้ หนังเรื่องสื่อกามเทพจะต้องมีพระเอกนางเอกชัดเจน มาช่วยอุ้มช่วยดึงช่วยชูหนังไว้ ชนิดต้องเป็นนักแสดงตัวแม่เหล็กด้วย ไม่งั้นไม่รอดแน่ ปี 2514 สื่อกามเทพจึงได้สมบัติเมธานีมาประกบกับเพชรราชวราช เพื่อช่วยดันหนังแล้วก็ดันเด็กปั้นหน้าใหม่ทั้ง 4 ปรากฏว่าหนังฟอร์มใหญ่ ระบบ 35 มิลลิเมตร ซีนีมาสโคป มีเพลงประกอบในหนังทั้งลูกกรุงลูกทุ่งถึง 11 เพลงเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ดามโดมคมลักษณ์แจ้งเกิดสำเร็จ ในปี 2514 ปีเดียวกัน ท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ผู้กำกับหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงในขณะนั้น เพิ่งจบจากอเมริกามาหมาดๆกำลังจะกำกับหนังเรื่องแรกในชีวิต และปั้นสรพงษ์ชาตรีกับนายนาชีวานันท์ขึ้นมา ในเรื่องมันมากับความมืด ท่านมุ้ยเลยได้ติดต่อขอเด็กในสังกัดของครูชาลีให้ไปร่วมแสดง ครูชาลีได้ส่งโดมสิงห์โมลี ดามดัสกร และคมอัคเดชไปร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วย ในส่วนของโดมหลังจากปี 2514 ที่ได้เล่นหนังเรื่องแรกก็คือสื่อกามเทพ และเรื่องที่สองคือมันมากับความมืดของท่านมุ้ย เขาก็ได้มีผลงานต่อเนื่องมาอีกมากมายหลายเรื่อง ดามกับโดมเอาดีทางดาวร้ายเต็มตัว และได้ดีสมคำทำนายของครูชาลี ส่วนคมแม้จะเล่นเป็นฝ่ายดีก็ไม่มีความโดดเด่นอะไรมากนัก แต่เล่นเป็นพระเอกรองบ้าง ผู้ช่วยพระเอกบ้าง ก่อนจะหันตัวเองไปเป็นผู้สร้างผู้กำกับหนังที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากคนหนึ่งของวงการหนังไทย ในนามของบริษัทโคลิเซียมภาพยนตร์ ส่วนลักษณ์อภิชาติด้วยความสูง 165 เซนติเมตร เขามองว่าตัวเองไม่เหมาะที่จะเป็นพระเอก เหมาะที่จะเล่นบทบู๊มากกว่า ก็ทุ่มเทฝึกซ้อมตัวเอง กลายเป็นดาวบู๊ผู้ช่วยพระเอก จนได้รับฉายาว่าราชาหนังบู๊อย่างที่กล่าวมาแล้ว ปี 2512 โดมสิงห์โมลีได้รับการชักนำเข้าสู่วงการ โดยแป้นปลื้มสะชัย ดาวร้ายในยุคนั้น ต่อมาในปี 2513 โดมยังเป็นนักแสดงตัวประกอบโนเนม ยังไม่มีชื่อขึ้นในใบปิดหนังเสียด้วยซ้ำ อย่างหนังเรื่องกำแพงแสนในปี 2513 ของผู้กำกับพิชิตมีชัย เขาก็เป็นแค่ตัวประกอบเล็กๆ ปี 2512 ก็เคยชิมลางมาก่อนหน้านี้แล้ว ในหนังทีวีจากเรื่องห้องสีชมพู สี่แคว และมะกอกสามตะกร้า ก่อนจะมาเปิดตัวกับหนังเรื่องแรกในปี 2514 เรื่องสื่อกามเทพของครูชาลีอินทรวิจิตรต่อมาโดมก็มีชื่อเสียงโด่งดัง กับการรับบทดาวร้ายในภาพยนตร์ไทยหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวนสน ไอ้แกละเพื่อนรักในปี 2515 แหวนทองเหลือง หมอกฟ้าในปี 2516 หรือจะเป็นหนังเรื่องปล้นครั้งสุดท้าย ผมไม่อยากเป็นพันโทในปี 2518 ส่วนประวัติของโดมนั้น แม้จะมีน้อยนิด แต่ก็เป็นความน้อยนิดที่สร้างความสะเทือนใจอยู่พอสมควร โดมสิงหโมลี เกิดที่ป้อมพระจุลจอมเกล้า ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ น่าเสียดายที่เราไม่มีข้อมูลวันเดือนปีเกิดของเขา แต่ถ้าจะให้วิเคราะห์ก็คงจะมีอายุมากกว่า ดาม คมและลักไม่เกิน 3-4 ปี ดามเกิดปี 2488 ส่วนคมกับลักเกิดปี 2489 โดมสิงห์โมลีก็น่าจะเกิดในช่วง 2483 ถึง 2489 ราวๆนี้ นี่ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานนะครับ โดมเป็นบุตรคนเดียวของกัปตันอุ่นสิงห์โมลี ซึ่งเป็นกัปตันเดินเรือทะเลบรรทุกสินค้า อนิจจา โดมกำพร้าแม่ตั้งแต่เด็กยังจำความไม่ได้ สุดแสนจะอาภัพที่เขาไม่เคยเห็นหน้า แม้กระทั่งแม่ผู้ให้กำเนิดเลย โดมเติบโตจากข้าวที่ญาติหยิบยื่นให้บ้าง และอาศัยข้าวก้นบาตรพระเสียเป็นส่วนใหญ่ เขาเริ่มเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนพุทธิศึกษา ป้อมพระจุลจอมเกล้าพระประแดง และไปเรียนต่อชั้นมัธยมที่โรงเรียนประจำจังหวัดสมุทรปราการ จนจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 พอเรียนจบแล้วเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร เพื่อไปสมัครเรียนต่อที่โรงเรียนช่างกลปทุมวัน เพราะอยากเป็นช่างเครื่องยนต์ โดยมาอาศัยอยู่ที่วัดทองนพคุณ คลองสานธนบุรี แต่เขาก็เรียนไม่จบ เพราะมีปัญหาด้านการเงิน ผลงานเด่นๆเป็นที่รู้จักและก็จำกันได้ ด้วยใบหน้าของเขามีความละม้ายคล้ายคลึงกับสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ในหนังเรื่องนางนาคปี 2542 ของนนทรีนิมิบุตร หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้มีผลงานอะไรต่ออีกเลย ข้อมูลตรงนี้มีอยู่2กระแสนะครับ บ้างก็ว่าท่านได้เสียชีวิตแล้ว และบ้างก็ว่าท่านได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดตราด นี่คือเรื่องราวของดาวร้ายผู้อาภัพโดมสิงห์โมลี เท่าที่เราพอสืบค้นข้อมูลได้ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านใดพอมีข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับเรื่องราวชีวิตของดาวร้ายท่านนี้ ก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวมาทางเราได้ตลอดเวลาที่นี่ที่เดียว เพื่อเราจะได้นำมาเรียบเรียงเพื่อนำเสนอ เกร็ดชีวิตของดารานักแสดงที่เราชื่นชอบชื่นชม ต่อไปครับ ขอให้มีความสุขมากมาย อยู่รอดปลอดโรค ทุกท่านครับ